อ้าวไม่มีเหรอ
โอเคใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับ
ฮัลโหลครับ อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่อยู่โรงพยาบาลเพิ่งเพิ่งเหลือโรงพยาบาล
โอเคครับ แล้วคนอื่นอ่ะ
มึงก็เบา มึงก็เบา
คนอื่นอะครับ
แต่เอาจริงดิ
โอ๊ยอย่าไปคุยโทรศัพท์อยู่
ทำด้วยอะไรกันดี
โอ้ my god
มันเอามาหิดอยู่แล้วป้านี่หนูซ้ำด้วย
คุยโทรศัพท์แล้วจะ
ไงล่วงไปหนึ่งไง
ยังไม่ทันได้คว้าเลยชีวิต
อะไรนะ
ดูข้าวนะ
หนูมาแล้ว
อย่าตายข้าวนะ
หนูไปเอาของมา
เอออย่าตุยข้าว
อย่าตุยข้าวนะครับ
แต่เมื่อกี้ก็
พูดแล้วกินเลย
เจ็บ เจ็บพอรถไปไปหลายดอกอยู่เหมือนกันนะเมื่อกี้
วันนี้เรายังไม่ได้กราบไหว้บูชาเลยนะ
บูชาไม้
คือเออใช่เราเราจะต้องแบบกราบไหว้บูชาเพื่อแบบ วันนี้เราจะได้ใช้
ไม้ใครก็ได้อยากกราบไหว้บูชาไม้แปลงอ่ะแค่นั้นแหละ
ชนะหรือเปล่า เออ ไม้แปลงอ่ะต้องต้องโดนกราบไหว้บูชามากเลยเพราะแบบมันชอบขี้หัวเพื่อน
พี่แปงเปิดสองนะฉายานี้ไม่ได้มาเพื่อนเพื่อน
ใช่ไม่อยากอยู่ใกล้เลยแปง
สไลด์สอง
เขามีไฟหนึ่งอะตัวเปิดเลยนะ
ไว้ไม่ใช่ท่าน
พี่พี่แปงอ่ะต้องวิ่งเข้าไปเปิดก่อน จะได้จะได้ไม่โดนเพื่อนล่วงก็ล่วงไปเลย
เฮีย
โบยังวะ
เข้าเข้าไปแบบห้าคนเนี้ยเข้าไปเลยเดี๋ยวแบบไม้ห้าต่อไม้หนึ่งเนี้ยจริง
กราบไหว้บูชา
เค้กเคยเป็นช่างหรือว่าเข้ามาตอนเข้า
ร้อยหกเอ้ย
เขาตั้งแก๊งนะครับ เค้กไม่เคยเป็นช่างครับ
นี่เค้กเค้ก
มาแล้ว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 
เค้กเค้ก
เค้กไม่เคยเป็นช่าง เค้กเข้าแต่ว่าเค้กรู้จักกับพี่ๆช่างมาตั้งตั้งนานแล้วครับ ตั้งแต่แรก ๆ เลยป๊าป๊าเค้กเป็นช่างมาก่อนเป็นหัวหน้าช่าง แต่ว่าป๊าป๊าไม่ได้อยู่แก๊งนะครับ ร้องจีบกันไม่ stream ช่วงนี้เค้กยุ่งๆ เพราะว่าจะปิดเทอมแล้วครับ ก็เลยไม่ค่อยได้มา stream งานเยอะ เพื่อนหลุดเพื่อนหลุด
นู่นนะสามสองถึงนะครับสามสองถึงนะ
เค้กอย่าลอกนะกลัวอยู่ค่ะพี่หนูนะกลัวลอกอยู่เค้กเค้กดูแป๊บนะ
อย่าแยกอย่าแยกมากูค่ะ
ไม่ได้ระบุชื่อแต่คิดว่า
ต้นไม้ใกล้พังแล้วพี่ ดูข้างนอกดูข้างนอก
โอเคอยู่กันครบห้าคัน
เพื่อนเพื่อนโดนไปตรงนู้น
ตามเพื่อนตามเพื่อนตาม
เพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดน
ไปออกไปออกไปหมดไม่เกี่ยวออกไป
เขาจะลงเขาจะลงเขาจะ
ลงแล้วล็อกรถด้วยลงแล้วล็อกรถด้วยลงแล้วล็อกรถด้วย
ด้วยพี่
ลงแล้วล็อกรถด้วย เอาเว้ยเอาเว้ยน้องเอาเว้ย
ลองรถทุกคนนะ
ใครใครใครส่งดักแชทมา
เดี๋ยวเองเดี๋ยวเอง
เรามีชุบได้นะเรามีชุบได้นะ
โอเคโอเคโอเคมาพยายามกลับมาชุดที่บ้านเราเนี่ยมาพี่เปิดให้
ไปไป
ปุ๊บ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 
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น
คนเดียวกันใจเย็น
ใจเย็น
อะไรน้องชาย
โอ้ย
พี่
อะไรน้องชาย
โอ้ยโอ้ย
เล่นไปเล่นไปเล่น เอาไปทิ้งเอาไปทิ้ง
โอ้ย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 หนูหนูจัดเราไม่ได้เอาใครมาชุบเลยลืมลืมชุบเพื่อนลืมชุบเพื่อน
ปั๊มเพื่อนเลยปั๊มเพื่อนเลยปั๊มเพื่อนเลยที่นี่ไปไหนอ่ะ
โดนแทงเจ้านายเขามีปากปะน่ะคนนั้นน่ะเรียบร้อย
ชุบเพื่อนให้หมดชุบเพื่อนให้หมดชุบเพื่อนให้หมดเอาไปทิ้ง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 
เราลืมชุบ
เร็ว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 ใครไม่มีเพื่อนอ่ะใครแบบไม่มีเพื่อนรถเจ้าของรถอ่ะไม่ต้องอุ้มหรอกเดี๋ยวมึงเสียตำรวจครับ
จะอุ้มไหม
เอาไปก่อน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 
เอ้ยเอาแบบบีบีปล่อยบีปล่อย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 บีปล่อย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 
ปล่อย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 ตัวนี้
ปล่อยปล่อยศพปล่อยศพทุกคนปล่อยศพปล่อยศพปล่อยศพนี่แหละปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
ไปเลยไปเลย
หนึ่งสองสามสี่เขาเอาไปห้าคนเหรอใช่ไหมเอาไปให้ลอกลอกจริงตื่นเต้นตื่นเต้นแต่สนุกครับ
โอ้ย
เริ่มที่เคสไหน
มี cooldown นะพี่เตรียม
รถรถตัวคนไข้ให้
เราต้องเล่นต่อ
ชุมนุมกันหน้าโรงพยาบาลนะฮะ
ครับครับครับได้ครับ
ไปดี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 ไปไปสยามไปสยาม
มาก็ใส่
คามาโชไป
ของกระตุกนะ
ขอบคุณครับทุกคนขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ตื่นเต้นตื่นเต้น
อะไรนะ
เจ้านายยืนนิ่งทำไมวะ
นิ้งครับแม่คะนิ้งแม่คะนิ้งค่ะอ๋อเบาเบาเบา
ขอโทษ
ว่าไงครับว่าไง
ถ้าถามว่าอ่าเราไม่เล่น cooldown ตำรวจกันแล้วใช่ไหมต้องครับ
อ่าถ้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 าตำรวจจับอะครับมันมันมันก็ต้องตามผมไม่ได้อันเจลอะ
โอเค
อ๋อไม่ได้อันเจลกันเหรอ
ใช่ครับ
ให้ให้ให้ดู cooldown ไปตรงข้างบนนะครับ
แล้วโรงพยาบาล
แต่ว่าอันนี้อันนี้อันนี้ปกติเลยครับถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดไม่มี cooldown ขึ้น
อันเนี้ยอันเนี้ยยังไม่มี cooldown ไม่ยังไม่มี cooldown ขึ้นเราก็เล่นกันได้เลย
เล่นต่อได้เลยครับ
ใช่ใช่ครับเล่นต่อได้เลย
เพิ่งออกจากโรงพยาบาลไงผมเราอย่างนี้ cooldown โรงพยาบาลเราเราสักกี่นาที
ไม่มีไม่
เขาต้องถาม
อ้าวไม่มีเหรอ
โอเคใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับ
ฮัลโหลครับ อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่อยู่โรงพยาบาลเพิ่งเพิ่งเหลือโรงพยาบาล
โอเคครับแล้วคนอื่นอ่ะ
เล่นได้เลย
เบาเบามึงก็เบามึงก็เบา
คนอื่นนะครับ
จะเอาจริงดิ
โอ๊ยอย่าไปคุยโทรศัพท์อยู่
ทำด้วยอะไรกันดี
โอ้ my god
มันเอามาหิดอยู่แล้วป้านี่หนูซ้ำด้วย
คุยโทรศัพท์แล้วจะ
ไงล่วงไปหนึ่งไง
ยังไม่ทันได้คว้า
เอาไปดิเอาไปดิเอาไปดิ
เลย
ก็ขึ้นรถมาดิ
เอาไปดิเร็วๆกูจะเอาคนอื่นต่อเร็วๆเอาไป
เร็วเร็วเร็วพี่
เหนือเร็วเหนือเร็ว
โอ้ย
เหนือมาก่อนเหนือมาก่อน
แค่มาคุยกับเขา
รถไถรถไถ
เค้กคุยกับพี่ได้หน่อยเร็ว
เขาพูดได้เหรอ
คุยได้เร็ว
คะ
เป็นไง
เป็นกำลังใจให้ครับจาก KS
พี่แค่มาคุยเฉยๆนะมันไม่ใช่แผนลวงอะไรเลย
ลวงเค้กต้มเค้กอ่ะ
ไม่ได้เอามาลวงอะไรเลย
ว้ายหล่อเค้กอ่ะ
เฉยๆไม่ได้ไม่พี่ไม่ได้พี่แค่จะมาคุยว่าเออจะเล่น cooldown กันไหมไง
เมื่อกี้เค้กยังไม่ทันฟังเลยเค้กมารับโทรศัพท์คือเล่นเล่นปกติเลยใช่ไหมคะคือไม่ต้องรอโรงพยาบาลเนาะโอเค
อ่าอ่าถ้าไม่มี cooldown ตำรวจขึ้นก็มาเล่นกันปกติเลย
โอเคครับ
ไม่ได้เอามาหิดนะพี่แค่มาคุยเฉย
ๆว้าไม่ทันควักเลย
สนุกสนุกนะไม่เอานะไม่ไม่เครียดกันนะโอเค
ไม่ไม่เครียดครับสนุกครับทุกคนสนุกครับ
ยาวๆถ้างั้นยาวๆ
โอเคครับ
น่าสงสารจริงเชีย
อย่าลึก
ชอบน้ำลึกไหม ชอบน้ำลึกไหม
ไม่เอาครับไม่ ว่ายน้ำไม่เป็นเค้กว่ายน้ำไม่เป็น ว่า มาจากพี่สิงโต
เฮ้ย แต่เค้กว่ายไม่เป็นแต่หมอว่าย
โอ้โหวันนั้นหมอก็ยังจมน้ำเค้กเลย
อ่าระหว่างนี้คือรอรอรวมแล้วละคือตอนนี้กดเรียกเคสแล้วนั่นแน่ นั่นแน่ มีการหลอกอยากได้น้ำลึกเหรอ
no
อยากได้น้ำลึกเหรอ
เดี๋ยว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  โอ้โหลงทุนด้วยโอ้โห
บ๊ายบาย
โอ้โห ทิ้งรถด้วย โอ้ my god โอ้ ยอมใจ ไอ้โทรศัพท์ยังคามืออยู่เลยโหพร้อมรถด้วย สุดยอด